ครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆ ทุกท่านนะครับ ดูนะครับ เรียนปล่อยไว้จนรก ผมยุ่งงานอื่นมากครับ ไม่ได้ทำ ไม่ได้แต่ง ดูนะครับ รกโอ้ยเลย เห็นถึงใจหายเลยนะครับ นี่เรียน 3 ปีครับนี่ 3 ปี ผมสร้าง 3 ปีนะครับ เนี่ยครับ แต่รก ผมยุ่ง ไม่ได้มาทำ ยุ่งงานอื่นนะครับ โอ้ เสียดาย เสียดาย รกมากเลยครับ นี่เพียงแค่แกวะ ค่อยมาทำให้จริง เพราะวันนี้มาเยี่ยมมาชมมันเลย มารกขนาดไหน ผมมาถึงเห็น โอ้โห รกครับ รก รกมากเลย ดูนะครับ รก รก รกทั้งหมดเลยครับ ดูครับ รก ดูนะ โอ้ย น่าเสียดาย รกมากนะครับ นี่ รกมากเลยครับ นี่สร้างเรียนนี้ ปีที่ 3 ครับ ปีที่ 3 ปีที่ 4 ย่างเข้าปีที่ 4 นะครับ คือผมปลูกเล็ด นี่ผมปลูกเล็ดแต่ก็มาติดตานะครับ เนี่ยครับ รกมากเลยครับ ผมได้ทิ้งเท้าใส่ปุ๋ยเสร็จ ถางเสร็จ ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยเสร็จ ไม่ได้มาดูแล ผมทำงานอื่น ต่ออุงมั่ง เก็บลองกองมั่ง ตกลงว่ารก นี่จะเข้ามาจัดการแล้วครับ ครับ มาชมแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ